สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถ้าเฮาเจอบักฮุ่งในสวนของเฮาออกดอกมาแล้วปรากฏว่าเพิ่นเป็นบักฮุ่งเพศผู้เฮาสิตัดสินใจตัดเพิ่นถิ้มหรือว่าเฮาสิตัดสินใจเปลี่ยนยอดของเพิ่นนะคะหมากฮุ่งเพศผู้เป็นบักฮุ่งที่บ่เป็นหน่วยนะคะ แต่ว่าเฮาสิตัดถิ้มเฮาก็เสียดาย ก็เลยมีความคิดว่าจะเปลี่ยนจากยอดต้นเพศผู้ให้เป็นยอดที่เป็นเพศกระเทย โดยการตัดยอดของเพศผู้นี่ถิ้มนะคะ แล้วก็ไปเอายอดของบักฮุ่งกระเทยมาเสียบแทนค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดสำเร็จยอดบักฮุ่งกระเทยก็จะเจริญเติบโตขึ้นไป แล้วก็จะให้ดอกให้ผล ผลบักฮุ่งกระเทยนี่สิบ่คือผลบักฮุ่งเพศเมียนะคะ ผลบักฮุ่งเพศเมียจะป้อมๆ เนื้อบ่หลาย โกนหลายข้างในนั่นโกนหลายและตลาดก็บ่ต้องการ ส่วนบักฮุ่งกระเทยจะเป็นหน่วยยาวๆ เนื้อแน่นๆนะคะ ข้างในก็โกนบ่หลาย ตลาดต้องการขายได้ราคาดีนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเฮาอยากเปลี่ยนต้นบักฮุ่งเพศผู้ให้เป็นบักฮุ่งเพศกระเทยนะคะ ที่นี่ถ้าคิดที่จะเปลี่ยนยอดบักฮุ่งต้นนี้ มันพอสิมีทางเป็นไปได้บ่ก็เลยเข้าไปศึกษาเบิ่งในโลกออนไลน์ค่ะท่านผู้ชม ก็ไปเห็นผู้ที่เขาประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนยอดบักฮุ่งนะคะ เขาเป็นหยังเขาจังประสบความสำเร็จ สรุปออกมาได้ว่า มีปัจจัยที่สำคัญอยู่สามประการค่ะ คือ ปัจจัยที่หนึ่งเพิ่นมียอดบักฮุ่งกระเทยนะคะ สวนเพิ่นต้นบักฮุ่งจะบ่มียอดเดียวค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะมีหลายยอดและสามารถเลือกได้ว่าสิเอายอดใดนะคะ เขาก็จะเลือกเอายอดที่ออกดอกออกผลแล้ว แล้วก็ฮู้แล้วว่าเป็นกระเทยนะคะ ตัดเอามาแล้วก็เอามาต่อยอดต้นบักฮุ่งต้นตอนะคะ แต่ว่าสวนครูหนูเพียรนี่ตี้มันบ่มีบัดทีนี้ สวนครูหนูเพียรต้นบักฮุ่งแต่ละต้นก็จะมียอดเดียวนะคะ แล้วก็ต้นกระเทยก็มีน้อยเหลือเกิน ถ้าเราจะตัดต้นบักฮุ่งกระเทยต้นนั้นก็จะกลายเป็นต้นบักฮุ่งหัวกุดนะคะ ซึ่งครูหนูเพียรก็บ่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นปัจจัยนี้ในสวนของครูหนูเพียรก็ถือว่าบ่เอื้ออำนวยในการที่จะให้เกิดการต่อยอดบักฮุ่งนะคะ ปัจจัยที่สองที่จะเอื้ออำนวยต่อการต่อยอดบักฮุ่งก็คือ บักฮุ่งต้นตอหรือบักฮุ่งที่เฮาพ้อว่าเขาเป็นบักฮุ่งเพศผู้นี่นะคะ ถ้าเฮาปลูกไว้ในกระถางเฮาก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ เพราะว่าผู้ที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะปลูกบักฮุ่งต้นตอ ไว้ที่ในกระถางนะคะ เวลาเขาเปลี่ยนยอด เขาก็จะเปลี่ยนอยู่ในฮ่มนะคะ ก็คือยกกระถางต้นตอเข้าไปในฮ่มนะคะ แล้วก็ไปทำการเปลี่ยนยอดอยู่ในฮ่ม พอเปลี่ยนยอดแล้ว เสียบยอดแล้ว เขาก็จะตั้งไว้ในฮ่ม บ่ให้ถูกแดด บ่ให้ถูกฝนนะคะ จนกว่ายอดกับต้นตอจะเชื่อมผสานกันได้ดี แตกยอด แตกใบ เขาก็จั่งสิเอาออกไปออกแดด เอาไปบริบาลไว้ในที่แดดรำไรซะก่อน แล้วพอเขาเจริญเติบโตแข็งแรงดีแล้ว ก็จั่งเอาไปลงหลุม เอาไปลงดินปลูกให้เจริญงอกงามต่อไปนะคะ แต่ว่าพอมาเบิ่งต้นบักหุ่งต้นนี้ก็บ่เข้าปัจจัยอีกละค่ะท่านผู้ชม คือเขาปลูกลงดินแล้วนะคะ ปลูกลงดินแล้ว ใหญ่แล้วนะคะ เฮาก็บ่สามารถที่สิยกเขาไปเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนยอดในฮ่มได้ แม่นเปลี่ยนยอดได้แล้วนะคะ เปลี่ยนยอดอยู่กลางแดดแบบนี้นี่นะคะ ก็คาดว่าเขาคงจะบ่รอดล่ะค่ะ ทั้งแดดทั้งฝนนะคะ มันบ่เข้าปัจจัยอีกค่ะ ขอปัจจัยข้อที่สองนี่ก็บ่เข้านะคะ บ่เอื้ออำนวยให้มีการเปลี่ยนยอดนะคะ ปัจจัยข้อที่สามก็คือ ผู้ที่จะทำการเปลี่ยนยอดจะจะต้องมีทักษะในการเปลี่ยนยอดนะคะ มีความรู้ความสามารถในการที่จะเปลี่ยนยอดนะคะ แล้วก็ต้องมีทักษะในการดูแลต้นบักหุ่งหลังจากที่เปลี่ยนยอดแล้วนะคะ ว่าควรจะเอาไว้จั่งใด สถานการณ์แบบนั้นแบบนี้ ต้องเข้าใจสถานการณ์อยู่พอสมควรนะคะ ต้องมีทักษะแบบรอบด้านเลยนะคะ จั่งสิสามารถเปลี่ยนยอดบักหุ่งได้ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งข้อนี้มันก็เป็นสิ่งที่เฮาสามารถเรียนรู้ได้นะคะ ครูหนูเพียรก็คิดว่าบ่หนักใจนะคะข้อนี้ แต่ว่าที่หนักใจก็คือปัจจัยที่หนึ่งบ่มียอดบักหุ่งกระเทย ปัจจัยที่สองต้นบักหุ่งต้นตอของเฮามันบ่ได้อยู่ในกระถางนะคะ ก็เลยสรุปได้ว่าบักหุ่งต้นนี้ถ้าถามว่าสิตัดเพื่อเปลี่ยนยอดหรือว่าสิตัดถิ่มนะคะ คำตอบก็คือตัดถิ่มค่ะท่านผู้ชม บ่ต้องเสียดายนะคะ ปลูกเอาใหม่ดีกว่าค่ะท่านผู้ชม ปลูกไว้หลายๆต้นแล้วเฮาก็ค่อยมาเลือกเอาต้นที่เฮาต้องการนะคะ ตามสูตรที่ครูหนูเพียรเคยเว้าคลิปก่อนๆนะคะ ปลูกห้าต้นจะได้ต้นกระเทยอย่างน้อยหนึ่งต้นค่ะท่านผู้ชม สู้ต่อไปค่ะ ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆจากฮั้วจากสวนของครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ พบกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ